สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ วันนี้เรามาอยู่ในเกมอืม Squid Game ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข และและขอให้ทุกคนชนะนะ เอิ่ม อันนี้พูดไม่ได้ตามความในหมายในที่เขาบอกเลยนะ Squid Guard นะ ก็พูดไปเรื่อยอะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมที่หนึ่งที่จะมีหุ่นยนต์ผู้หญิง เป็นเด็กผู้หญิงนะ และให้ทุกคนเข้าไป และถ้าเขาบอกว่า green light ทุกคนสามารถเดินได้ และถ้าเขาบอกว่า green red light ทุกคนไม่สามารถเดิน ถ้าใครไม่ทำตามความสั่งทางคำสั่ง คนนั้นจะถูกกำจัดนะ นั่นไงมีคนไม่ไม่ทำตามคำสั่งด้วย เราต้องคุณสามารถทำยังไงก็ได้ให้คุณรอดไปได้ คุณสามารถอยู่ตรงไหนก็ได้ ใครนำหน้าคนนั้นก็ชนะละกันนะ มีกฎอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย ล้อเล่นนะจ๊ะ อืม ทุกคนขอให้ทุกคนได้ชนะนะ โอ้ยมัวแต่พูดลำโพงนี่อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวจะไปชกลำโพงเลย มัวแต่พูดไม่หยุด ทุกคนต้องอย่าขัดคำสั่ง เย่เข้าแล้ว เข้าแล้วแล้วเราก็สามารถเดินไปไหนก็ได้ เราก็สามารถเดินไปไหนก็ได้โยโฮว้าวว้าวนี่ไง เมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลย ทุกคนที่เข้าได้ ขอยินดีด้วยนะคะ กาดเด็กมาก กาดเด็กมาก อ้าว แล้วเพื่อนโดนต้นไม้ทิ่มเหรอ ทุกคนที่ผ่านตรงนี้มาได้ขอแสดงความยินดีค่ะ ตอนนี้เกมต่อไปกำลังจะเริ่มแล้ว ชื่อเกมว่าแก่น้ำตาล ทุกคนต้องแก่น้ำตาลห้ามหัก ถ้าหักจะถูกกำจัด ทุกคนสาม พวกเราจะสู่ว่าจะได้อันไหน ทุกคน ก็ต้องแกะรูปนั้น พวกเราจะสุ่มนะ ตอนนี้คุณได้วงกลม คุณต้องเลื่อน การเดินของคุณ คุณต้องเลือกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเนี่ยที่เดินอะที่เดินมันอะหรือว่าเมาส์คุณต้อง ตัดแผ่นน้ำตาลนี้ให้ได้โดยไม่หัก ถ้าหากคุณจะโดนกำจัด พูดยาวเหลือเกิน ผู้เล่นคนที่ชนะมีก็มีอยู่ ผู้เล่นคน ผู้เล่น หมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าชนะ อ่าหมายเลขที่ชนะก็จะไปอยู่ข้างบนนะครับ ผมไม่บอกแล้วว่ามีคนไหนบ้างลายตาไปหมดแล้วเนี่ย ผู้เล่น ผู้เล่นอะไรเนี่ย ผู้เล่นศูนย์ติดลบ เดี๋ยวนะ ผู้เล่นศูนย์ติดลบ เดี๋ยวติดลบศูนย์เหรอ เฮ้ย มันมี ผู้เล่นยี่สิบหกผ่าน ผู้เล่นอัมจะบอกเป็นบางคนนะ ผู้เล่นเก้าผ่าน ผู้อ้าว ตอนนี้คนที่แพ้ก็มีอยู่กันสองคน ที่เราจะเข้าให้เข้าไปในช็อป และทุกคนที่ชนะก็ขอยีแสดงความยินดีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กลางคืนจะมาอีกไม่ช้า ทุกคนเตรียมตัวนอนได้ครับ แล้วก็เดินเตลิดเปิดเปิงกันแต่ละคน โอ้โห ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วทุกคนต้องนอนนะครับฝันดี มีฝันดีด้วย เฮ้ย นี่เป็นเวลาที่ทุกคนต้อง กำจัดกันแล้วสินะ แต่ฉันไม่อยากไป ก็นอนกันแล้วกัน โอ้ยไม่ใช่เลย เอ้ย ทุกคนตอนนี้กำลัง กำลังกำจัดกัน เพื่อให้ตัวเองเป็นที่หนึ่ง เพราะว่าถ้าใคร ถ้าใครถูกกำจัดเงินมันจะเยอะขึ้นใช่ไหม ตอนนี้ทุกคนก็ยังกำจัดกันอย่างเมามัน เลือดสาดเต็มไปหมดเลย แค่ชกแค่นี้เลือดสาดกันขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยมันเกิน เกินคนจริงเฮ้ย ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก ฉันไม่ทำอะไรเธอ เออ ชกนิดเดียวพอนะ ให้เขาเลือดน้อยๆ เออดี เออฉันไปก่อนนะฉันหนีเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนมากำจัดฉันกำจัดฉัน ฉันไปแล้วอ่ะเพื่อนเต็มไปหมดเลยฉันเชนะไหมเนี่ยฮะ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ผู้ชนะทุกคนนะคะไอ้สักนะครับ วันตอนนี้เกมเกมจะเริ่มในอีกไม่ช้า ทุกคนรอเวลาเริ่มเกมด้วยครับ ตอนนี้เกมเริ่มแล้ว เกมนี้ชื่อว่าชักเยอร์เราจะแบ่งผู้เล่นไปประมาณ สี่ห้า คนนะคะ ประมาณ สี่ ห้า สามสี่ คนมั้งนะครับ ตอนนี้เกมก็จะเริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้เกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับ กดครับกดดึงครับดึง ดึงดึงมันดึงไม่ออกในประเด็นเนี่ยเออ มันดึงไม่ออกเดี๋ยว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 มันดึงไม่ออก ไอ้เพื่อนช่วยด้วยไอ้ เพื่อนตายแล้วเออ เออ ตายอีกแล้ว อ่ะ แสบคอแล้ว สำหรับวันนี้เราก็เล่นเกมนี้ไปให้ดูแล้วนะคะ เอาสนุกไหมคะทุกคนมีการพากย์เสียงด้วยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครสนุกอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้โจลี่ด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะจุ๊บจีบ๊ายบาย